มานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ใครที่เคยดูคลิปของผมก็จะรวมเรื่องเล็กๆน้อยๆข้างทางนะครับ คือคนอื่นเขามีแต่คลิปเรื่องท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มีคลิปไอ้ตรงที่จุดหมายปลายทางที่เราไปเที่ยวนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปที่มันอยู่ระหว่างทางนะครับ ก็เก็บเล็กเก็บน้อยมาฝากกันนะครับ เจออะไรก็ที่ได้สังเกตได้เจอเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ อยู่ที่หมุยเน่ประเทศเวียดนามนะครับ วันนี้มาดูเนี่ยครับ นักเรียนเขาเลิกเรียนเห็นที่เขาพับที่ ที่เขากำลังขี่จักรยานไหมครับ เป็นชุดแบบนักเรียน เครื่องแบบนักเรียนนะครับ แต่ว่าชายเสื้อจริงๆของเวียดนามเนี่ยเขาจะยาวนะครับ นั้นเนี่ยเวลาขี่จักรยานอะไรเนี่ยเขาทำไม่ได้เขาจะพับเนี่ยครับ ม้วนพับเข้ามาครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ก็คือสาวเวียดเขาจะพับมาพับหางนะฮะ พับหางเนี่ยครับ พับหางให้เหลือสั้นๆนะครับ นี่ครับ เป็นวิธี เป็นวิธีการที่ขี่จักรยานได้ ไม่งั้นเนี่ยชายจะยาวเฟื้อยถึงดินเนี่ยจะขี่จักรยานไม่ได้เนี่ยทุกคนจะพับมาหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ก็ใส่อากาศใส่เสื้อคลุมอีกชั้นนะครับ เพราะว่าป้องกันแสงแดดครับ นี่เป็นช่วงเลิกเรียนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้คลุมหัวทั้งหัวก็มีครับนะฮะ ก็จะใช้วิธีพับชายเสื้อทั้งหมดนะฮะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่เห็นเป็นชายเสื้อยาวๆอะไรแบบเนี้ย เวลาปกติในชีวิตจริงไม่ค่อยเจอครับ บางทีเข้าไปไหนมาไหนเนี่ยเขาจะพับหางเอาไว้ไม่ให้มันเป็นเลอะหรือว่าไปเกี่ยวอะไรกันนะครับ